ถามก่อนเลยแล้วกันทั้งสองท่านเลยแล้วกันว่ารูปนี้เนี่ยเป็น ad สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือเป็น fashion ad ในนิตยสาร
ถ้าถ่ายเป็น group shot อย่างเงี้ยน่าจะเป็นใน magazine มากกว่า
โอเคค่ะ Eye contact ระหว่างกล้อง มันจำเป็นไหม
แก๊งเด็กผู้ชายอยู่แก๊งแบบอยู่ร่วมกันได้สนุกไม่ต้องมองกล้องจบก็สวย แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันมาทำเป็น group shot แล้วมัน stunning กว่าแข็งแรงกว่าก็แข็งแรงกว่า
มันก็สำคัญว่าเราต้องโชว์ด้าน macho ด้าน feminine บ้างเล็กน้อยก็อยู่ที่ภาพรวมแค่นั้นเองแหละ รู้คอนเซปต์แล้วใช่ไหมเรามาดูเสื้อผ้ากันก่อนมา
ตู้หู
เสื้อผ้าใครจะใส่อะไรก็แล้วแต่บางคนถอดเสื้อบ้างบางคนเปิดบางคน สิ่งที่พี่ต้องการคืออย่างนี้ เนี่ยอะไรมันอะไรประมาณเนี้ย ทำยังไงให้มันดูธรรมชาติก็อาจจะแบบโยนให้แต่ทำยังไงให้
มันโชว์
ให้โชว์เพราะฉะนั้นเวลาโยนอะรับนะ มันต้องแบบว่า
ที่ซ้อมกันคือเพิ่งอาบน้ำเสร็จออกมาใหม่ๆแล้วก็มาขอครีมจากฟิลิปให้ฟิลิปโยนให้
Ready 1 2 3
ทีมลูกเกด
ทีมสุดท้ายนะคะทีมลูกเกดเชิญค่ะ
เร็วเร็ว
ไอ้นิกกี้มันตัวใหญ่มาก
เริ่มจับเวลาค่ะ
มีผ้าเช็ดตัวเลยหนึ่งคนน่ะเอาไงล่ะ แน่น ทำไมมันแน่น6คนเท่ากันแต่มันแน่นทำไมวะ ทีม mentor ลูกเกดต้องบอกว่าเป็นทีมไซส์เท่ากันหมด Energy เท่ากันหมดพอเข้าไปอยู่ในเซตมันดูเต็มเฟรมไปหมดเลยอะ
เป็น mentor ที่ดีรู้วิธีการแก้ ให้คนที่เตี้ยสุดอยู่ใกล้กล้องสุดค่ะ
ครับ โอเคครับ
ชอบเลยนะฮะเหมือนแบบเหมือนกำลังแบบเพิ่งเล่นเสร็จแล้วเดินเข้ามาอย่างเงี้ยมีเรื่องราว เพราะคนเยอะอากาศไม่จำเป็นต้องเห็นครบทุกคนก็ได้ค่ะ เหมือนบางคนก็เป็น background ไปอย่างเงี้ย
ดู real
ใช่ดู real ดูเหมือนแบบเพิ่งกลับมาแล้วก็ เหมือนแบบกำลังใช้ของหรืออะไรอย่างเงี้ย
3 นาทีแรกรู้สึกทำมั่วกันมากเลย
เราถ่ายอะไรเราแค่คิดว่าเหมือนนั่ง3 นาที แล้วก็โยงไปโยงมาแต่เราไม่ได้เปลี่ยนท่า
4 3 2 เชิญ mentor ค่ะ
กุลมาฝั่งนี้โอเคกุลมาฝั่งนี้ นี่มานี่อยู่นี่เปิดนี้เหมือนอยู่ในล็อกเกอร์อยู่นี่โอเค1 2 3 3 you throw it go
กันเพราะวันนี้เหมือนผีตู้14 นาที 99เนี่ยหน้ากันอยู่ในล็อกเกอร์แล้วเห็นแค่ไหล่กับหลัง
มันเป็นห้องล็อกเกอร์ครับมันเราก็ต้อง อยู่ในล็อกเกอร์ดูต้องดูเสื้อผ้าจะไป act หากล้องมันก็ บ่ธรรมชาตินะครับ
โอเคอย่าโยนสูงเกิน ดี แต่ทา product ให้ถูกดีแล้วดีมากดีมาก เกือบขนลุกแล้วนะ
อีก 3 นาทีค่ะ
ต้องการ Product อันเอาอย่างนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วเอา Product เน้น Product อย่างเดียว
โอเคนะครับผมว่าได้ Product ชัดด้วย
แจ็คหันไปคุยกับมอสบ้าง ไป go keep going หัวเราะหน่อยความสุข เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ มีเสียงออกมา อย่าโยนสูงไปอย่าโยนสูงไป ไปเร็วระวังผลิตภัณฑ์ด้วย
โอ้ย
หันมา go
มันทะลุเกตระวังเรามันทะลุเกตมันทะลุเกต
ผ่าระวังไหมหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นทะลุเกตระวังตัวหน่อย
บนเรื่องขึ้น
มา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 
พอใจครับ
ทีมผมต้องชนะอยู่แล้ว มาเต็มกันทุกคนทั้งช่วงบนและช่วงล่าง
และทีมสุดท้ายทีมลูกเกดค่ะ
ครับก็สำหรับรูปนี้นะฮะคือค่อนข้างตรงโจทย์มากในเรื่องของ realistic situation ในเรื่องของสถานการณ์จริงๆที่เพิ่งกลับจากการเล่นกีฬากลางแจ้งมาค่อนข้างตรงโจทย์ในเรื่องของที่เราต้องการว่าเราต้องการให้เป็น after sun เป็นสถานการณ์จริงๆคือจะแตกต่างจาก2ทีมแรกที่จะค่อนข้างมองกล้องแต่อันนี้คือเหมือนเป็นสถานการณ์จริงๆคือการโพสจะค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยฮะจะติดนิดนึงคือของ object ข้างล่างจะค่อนข้างดูรกแล้วก็ดูแน่นทำให้เหมือนแบบเราดูไปสนใจ ในส่วนอื่นมากกว่านะครับ
ส่วนตัวติ๋มรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าในพูดเราพูดในฐานะว่าเป็น fashion ad นะฮะจริงๆแล้วอันนี้สวยแล้วก็ที่ชอบที่สุดคือรูปซ้ายจังหวะพอดีที่สุดตั้งแต่ถ่ายรูปมาเลยเนี่ย ไอ้ตัวอะไรอะ product ตั้งตรงนี่รูปนี้ไม่ retouch เลยนะฮะมันตั้งตรงแล้วเป๊ะกับจังหวะที่น้องเขาโยนพอดิบพอดีที่สุดเลย
มีลุ้นมีลุ้น มี